เลยเจมีไนน์โฟร์ทเจมีไนน์โฟร์ทเอาอีกมาวู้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 สุด
เฮ้ย
สุด ครับ สวัสดีอีกรอบนะครับพี่
ๆดีใจที่ได้พูดคุยกับน้องบนเวทีแบบตัวเป็นๆอีกครั้งหนึ่ง บอกเลยว่าพูดคำเดิมเหมือนตอนงานแรกที่เจอนะ หล่อเป็นลมเหมือนกันจริงๆ บอกเลยนะครับ หล่อมากน่ารักมากทั้งสองคน เดี๋ยวจะมีเกมให้ทั้งสองคนเล่นกัน ง่ายๆเลยครับ ร่วมสนุกกันได้เข้าไปพิมพ์หน่อยว่า คิดว่าโฟร์ทจะชนะ หรือคิดว่าเจมีไนน์จะชนะ โพสต์ใน Twitter ได้เลยนะครับ แล้วก็ติดแฮชแท็กกันด้วยนะแฮชแท็กเฉพาะที่ GrabFood XGF4E Proxy คิดว่าใครจะชนะเพราะเกมของเรา ยากมากๆ นี่
ยากมากๆเลยครับ
ยากมากๆ
ระวังเล่นไม่ได้นะครับ ไม่ใช่มีใครชนะหรือแพ้
หมายความว่า อืมเดี๋ยวเดี๋ยวผมเล่นกันไม่ได้นะครับพี่ ระวังด้วยนะครับ เอ็นดูนะครับ คิดว่าเกมนี้เนี่ย ก่อนที่พี่อ๋องจะอธิบาย คิดว่าคุณจะเอาชนะเขาด้วยเทคนิคไหนบ้างครับ
คิดว่าจะเอาชนะเขาด้วยเทคนิคอันไหน
ใช่ครับ
อ่าผมเก่งอยู่แล้ว
เอา
เก่งอยู่แล้ว
ไม่ต้องใช้เทคนิคอะไรเลย
เฮ้ย
ครับ
เฮ้ย มาเวเก่งเหรอ
ผมสายแข่งขันครับ
สายแข่งขัน
พอมีการแข่งขันเนี่ย
อ่า
ผมจะดีดเป็นพิเศษ
อ่า
เราจะเอาความรักชนะเขาได้ไหมครับ
อ๋อ
เป่ายิงฉุบอะแล้วก็ชึบชึบอย่างเงี้ย ประจำ
ความรักชนะทุกอย่างเลยครับ แต่ว่า
นี่นะ
ผมเต็มที่ครับเต็มที่ครับ
ครับ เจมีไนน์แล้วครับ
อ่า
คิดว่าคุณจะเอาชนะเขาด้วยวิธีไหนดีครับวันนี้ครับ
ผมไม่ต้องพยายามผมก็ชนะได้ครับ
อ่าบอกก่อนนะครับ วันนี้เนี่ยผู้แพ้ของเราจะมีบทลงโทษด้วย แต่บทลงโทษจะเป็นอะไรต้องรอติดตามกันนะครับ เกมวันนี้ครับไม่ยากเลยนะครับ ชื่อเกมว่า
ว่า
เขียนเมนูโปรดกลางหัวใจ
โอ้โห
อ่า
กติกาเป็นแบบนี้นะครับเด็กๆครับ จะมีคนที่เป็นคนใบ้กับคนที่เป็นคนทายนะครับ คนทายจะหันหลังให้จอนะครับ คนใบ้จะหันไปหาจอ เพราะเราจะดูว่าคำที่ต้องใบ้เนี่ยคือคำว่าอะไร
อ่าครับ
เสร็จปุ๊บคนใบ้นะจ๊ะเขียนน่ะชื่อเมนูเนี่ยลงไปกลางหัวใจของเขา
อื
เขียนลงไปเลยแบบนี้
ม
ให้เขารู้ให้ได้ว่าเมนูเนี่ยคืออะไรนะครับ เราจะมีข้ออ่ารอบหนึ่งเนี่ยห้าคำห้าคำนี้เรามีเวลาให้ 20เอ่อสองเอ่อสองนาทีเท่านั้น
ครับ
มีเวลาให้ 2 นาทีดังนั้นเนี่ยต้องรีบนะครับ
อ่า
พร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
โอเค ใครจะเริ่มก่อนดีครับ ใครจะทายก่อนเอางี้
เป่ายิงฉุบปะล่ะ
อ่า เป่ายิงฉุบแพ้หรือชนะเริ่มก่อน
ไม่เอา ไม่ไม่เอาอันนี้นะ ไม่เอานะ
ไม่เอาแบบนี้ เพราะว่าแบบนี้ก็คือชนะทุกอย่าง
อ่าโอเค
เออ
เอาว่าใครชนะเริ่มก่อนโอเคไหมใครชนะเป็นคนทายก่อนโอเคหนึ่งสองสาม
โอเค ได้ครับ
อะไรอ่ะ
ความดีชนะทุกอย่างอ่า
อ่า
มาละจบ
คุณครับ คุณห้ามเขา
ไป let's go
แบบนี้เขาเอาความดีมาชนะคุณทุกอย่าง
เออเอาเถอะ
ดังนั้น
อืม
น้องโฟร์ทเป็นคนทายก่อนจ้า
อ่ามา
ตอนทายอ่ะเดี๋ยวโฟร์ทยืนเลยโฟร์ทยืน อยู่ตรงนี้ได้เลยครับ ไม่หันหน้าออก เออโอเค ขอผ้าปิดตาหน่อยจ้ะน้องโฟร์ทใส่ผ้าปิดตาด้วยจ้ะเราจะได้ไม่เห็นว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างอ่ะเจมีไนน์มาทางนี้ลูก โอเค หัวใจอยู่ด้านไหน หัวใจอยู่ด้านไหน
อยู่ด้านซ้ายครับ
อ่ะหัวใจอยู่ด้านซ้าย โอเค งั้นหนูไปยืนทางซ้ายเขาลูกป่ะ
ได้ครับ
โอเคนะครับ
แวบ
ได้ไหมเจมีไนน์คุณช่วยเขาใส่หน่อยเร็วๆ
ได้ครับ
เอ็นดู อ่า โอเค ถือไว้ครับ
กี่นิ้วเออโอเคไม่เห็น
โอเคถือไว้จ้า ที่รักถือไม้ลูก นี่จ้าโอเคนะครับ
อ่า
เดี๋ยวคุณดูนะ มันจะมีคำขึ้นมานะครับ
ครับ
แล้วคุณมีหน้าที่เขียนเมนูไปบนใจเขาทางนี้ ถ้ามั่นใจรู้แล้วตอบเลย ตอบผิดคือผิด ตอบถูกได้คะแนน ถ้าไม่มั่นใจข้ามไปก่อน คุณมีเวลา 2 นาทีกับ 5คำนี้ พร้อมนะครับ
ผมผมแกล้งไม่ได้ไหมครับ
อย่าแกล้งสิเธอ
โอเค
เออ พร้อมนะครับ นี่มัน
เฮ้ย
มันกลัวไม่โดนใจไง เข้าใจยัง มันกลัวไม่โดน มันกลัวไม่ทัดใจไง พร้อมนะครับ
ครับ
ถ้าพร้อมแล้วและนี่คือการทายของน้องโฟร์ทสองนาที เริ่มครับ
จักรตินะ เอาใหม่นะ
เออ
โอ้ย
เออ
โอ้
เออ รู้ไหม
เอา ไม่รู้ครับ เอาใหม่ได้ไหมมัน
เอาใหม่
มันเป็น
อ่ะ อันนี้ตัวตัวแรกตัวแรก อ่ะ
ดอเด็ก
ไม่ใช่ ใกล้แล้วใกล้แล้ว
กอไก่
ไม่ใช่ ดอเด็กใกล้แล้ว
มีกอไก่อยู่ในคำนะ
โอ้
ดอเด็กไม่มี
มีเออ มีกอไก่ แต่ยังไม่ได้เขียนเลยนะ
สเต็ก
ไม่ฮะ
ไม่ใช่ อย่าเพิ่งตอบสิ
แป๊บนึง มีมีสาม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 คำพยางค์นะไม่ใช่สามตัวสามตัวอักษร
สามพยางค์
ฮะอะไรอะพี่
ข้ามไหม ข้ามไหม
อ่ะข้ามก่อนก็ได้ครับข้ามก่อน
ข้าม ข้าม ข้าม
อันนี้ผมพูดใบ้ได้ไหม
ไม่ได้เขียนอย่างเดียว
โอเค
เดี๋ยวพี่ช่วยใบเอง
โอ้โห ยากมากเลยอะ
โฮ้ยอันนี้
มีสี่คำสี่พยางค์เออ
อ่า
ไม่ยาก
สระเอ
ไม่ใช่ ตัวอะไร
สระ
อันนี้ตัวอะไร
เอ้า
เร็ว
เอ้า
เออ
อ๋อชอช้างชอช้าง
เออ ชอช้างตัวแรกอะไร
เออ
ชานมไข่มุก
ต่อ
ชานมไข่มุก
อะไรนะอะไรนะ
โฮ้ย
ชานมไข่มุก
ถูกต้องไปคำต่อไปคำต่อไป
มันเกินไปเปล่า รู้ได้ไงวะ
เร็ว
เออ
สามพยางค์
คอหมูย่าง
ไม่ใช่
ใจเย็น
อะไรตัวอะไร
สอเสือ
เออต่อเสือแล้วอะไรอีก
เออ
ส้มตำ
อะไรส้มตำอะไร
อะไร
ส้มตำปูปลาร้า
ผิด
ส้มตำไก่ย่าง
ผิด
ส้มตำหมูสับ
คุณเขียนสิ คุณเขียนคุณจะยืนเฉยๆทำไมล่ะ
อ๋อ อ๋อ
วะ
เออ ส้มตำอะไร
อ๋อ ส้มตำ
อ๋ออะไรล่ะ เอาจริงขนาดฉันดูอ่ะเธอเธอยังเขียนผิดเลย
ส้ม โอ้
เอ้าไทยไง
เขียนตัวแรกก่อน
เจมส์เขียนบนบนๆหน่อยเขียนบนบนๆหน่อย
อ๋อ
เออ เขียนบนบนๆหน่อย มันโดนมันโดนจุดสัมผัสเธอ
เออ มันโดนใจ มันโดนใจ
เหลือเวลาสิบวิสุดท้ายแล้ว
อ๋อ
ส้มตำอะไร
ส้ม ส้มตำไก่ย่างส้มตำไก่สับส้มตำลาว
ประเทศประเทศประเทศ ประเทศ
ประเทศ
ส้มตำพม่าส้มตำ
โอ้
โอ้ย
แป๊บนึงนะส้มตำพม่า ไม่เคยได้ยินมาก่อน
เอาออกได้จ้ะ โทษนะจ๊ะ
เฮ้ย
ส้มตำพม่าคือ จงอธิบายคำว่า ส้มตำพม่าให้พี่อ๋องฟังหนึ่งสองไป
ส้มตำพม่าเนี่ยคือส้มตำ ไม่รู้กัน
ซึ่งเมื่อกี้
เขาบอกประเทศว่าประเทศ
เขาหลุดพูดคำว่าไทยออกมาแล้วด้วยนะ
เออพูดหลุดพูดไปแล้วนะ
เออ
อ๋อส้มตำไทย
เออ
ใช่ เขาพยายาม
ไม่ว่าโหนะ
เขาพยายามเขียนสระอายเขาเขียนสระอายเรารู้สึกว่าเขาเขียนว่าอะไร
ไม่รู้เหมือนกัน
รู้สึกจะกระจี้หัวใจ
รู้สึกจะกระจี้ที่หัวใจ
เออ แล้วเขาเขียนต่ำไปเหรอ มันโดนอะไรเราเหรอเวลาเขียน
มันโดนใจ
เฮ้ย
มันโดนใจ
มาโดนใจเราทำให้เราเขินอย่างนี้
เออ
นะครับอ่ะน้องโฟร์ททำไปได้หนึ่งคำกับคำว่าชานมไข่มุกได้ไปหนึ่งคะแน
หนึ่ง
น
ไม่เป็นไร เรื่องอาหารกูไม่ค่อยรู้จัก
ไม่เป็นไร
เอาเลย
อ่ะคุณมีที่ปิดตาอีกอันไหมจ๊ะ เอามาเลยจ้า เชิญเลยจ้า สลับกันง่ายๆนะครับ โอเค ไหนดูดีน่ารักเปล่างี้งี้งงี้โอเค น่ารักไหมโฟร์
ไม่น่ารักครับ
เฮ้ย
อะไรน่ารัก
คุยไม่ spoil พี่เลยอะวันนี้อ่า
โอ้โห เซ็กซี่มากเลยเพื่อนผมอะ
เออ จะถอดอีกไหมหรือเอาแค่นี้พอ แค่นี้พอนะครับ โอเค โฟร์ทพร้อมนะครับสองนาทีนี้ทำให้ดีที่สุดนะครับช่วยเขาให้เขาชนะเราให้ได้
ฮัลโหล
ถ้าเสมอก็โดนลงโทษทั้งคู่
อ๋อ โอเค
โอเคนะ
เอาช่วยเอาให้เขาชนะ แล้วผมต้องโดนลงโทษ
ถ้าเกิดเขาชนะโฟร์ทก็โดนทำโทษไง แต่ถ้าเกิดโฟร์ทเขาตอบไม่ได้เลยโฟร์ทชนะเขาจะโดนทำโทษแต่ถ้าเขาได้หนึ่งเท่ากันพี่คิดกติกาใหม่เลยคือ
อ๋อ อ๋อ
ลงโทษทั้งคู่
อ๋อ โอเค
พร้อมนะครับ
ได้ครับ
หนึ่งสองไปจ้ะ ไป เร็ว เอาทีละอัน
เจมีไนน์เจมีไนน์จะรู้จักไหมเนี่ยนะ
ห้าพยางค์ห้าพยางค์
ห้าพยางค์มามาสู้
ห้าพยางค์ค่อยๆ ตัวอะไรตัวอะไร
ขอไข่ ขอไข่
เออ ขอไข่ถูก อะไรอีก ไม่ใช่
นอนหนู
เออนอหนู
ขน ฮะ อะไรนะ เอาใหม่ ตัวอะไรอ่ะ เอ่อเอ่อเอ่อ
เดามาเดามา
ขนไก่
ไม่มัน
ทอด
มันมีขอนอแล้วมันต้องมีอีกตัวหนึ่งสิโฟนเร็วๆ
ขนม
เออ ขนมอะไร
ขนมอะไรขนมอะไร
ห้าพยางค์
ขนม
ขนมอะไร
ขนม
ไม่ขนมอะไร ขนม
จะไปรู้ไหมล่ะ
เออต่อต่อเขียนต่อ
ขนม
เอาใหม่
เออ ตัวอะไร
ขนมจีน
เออขนมจีน
เออ
ขนมจีนน้ำยา
ถูกต้องเลิศเลิศมากต่อ
เก่งมาก
คำต่อไปจ้าขนมจีนน้ำยาเก่งมาก
เย่
โอ้อันนี้คุณชอบกินเลย
เหรอปีกไก่ทอดข้าวหมูย่าง
สามพยางค์ ไม่ใช่สามพยางค์ตัวอะไร
ขอไข่
อ่าขอไข่มีอะไรบ้าง
เออ
อ่ะลองไล่มาขอไข่มีอะไรบ้าง
ฮะ ไข่เจียวกุ้ง
ไม่ โอ้ยเฮ้ย อันนี้ตัวอะไร
ขอไข่นำหน้า อันนี้อะไร
ไม่โทร
เอ้ย
เออ อะไรบ้างอะไรบ้าง
เขียนมาก่อน ข้าว
เออข้าวอะไร
เออ
ข้าวมันไก่
เอ้ย
ไม่ใช่
ข้าว เอ่อ ข้าวขาหมู
อุดอุดข้าวอุดอุด
ไม่ใช่
อะไรนะ
ข้าวอุดอุด
เยอะไปใบเขาสิคุณเขียนสิ
ข้าว ข้าวหมูทอด
เอ้ย หมู
ข้าว
ข้าวหมูอะไร
มีมีข้าวมี
หมู
หมูอะไร
หมู มีอะไรอีก
ข้าวหมูย่าง
เอ้ย หมูอะไร
ข้าวหมู
โทษนะครับโฟร์โฟร์เขียนค่ะโฟร์ต้องเขียน
โอเค
หมูอะไร หมูอะไร
ค่ะโฟร์หนูต้องเขียนลูก
เอ้ย ข้าวหมูอะไรนะพี่ ข้าวหมูอะไร
หมูแดง
นี่อีกทีนึงเร็วๆ
โอเค
เออแต่จริงเมื่อกี้
อันนี้อันนี้
ฉันก็ลืมนะว่าเออสรุปโจทย์คืออะไร
ข้าวหมู กอไก่เหรอ
เออ
ข้าวหมูอะไรอะกอไก่
ข้าวหมูอะไร
ข้าว ข้าวหมู
ข้าวหมูเกี๊ยวหรือเปล่าเร็วๆแล้วเวลามันจะหมดแล้ว
ข้าวหมู ข้าวหมูกัน ข้าวหมู
อะไร
ข้าวหมู
แล้ว
กินนาลีข้าวหมู
อ่ะอ่ะ
โอ้ย
เธอข้าวหมูกินนารีเลิศอ่ะ
ข้าวหมูกิมจิ ข้าวหมู
ข้ามไหม
เอาง่ายๆเลยง่ายๆข้าวหมูกอไก่ข้าวหมูอะไร
ข้าวหมูกรอบ
เออ
เออถูกไปคำต่อไปคำต่อไปเร็ว
อ่ะ
กอไก่เหมือนกันกอไก่เหมือนกัน
กอไก่
กอกอไก่มี
ไก่จิกเด็กตายเด็กตายมันปากโอ่ง
โอเค
ไม่ใช่
อ๋อเออ
หมดเวลา
โอ้
ชอบที่พอดนตรีสัญญาณมาก็คือกอไก่เหมือนกันก็ไม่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 เขียนแล้วจอยๆก็คือฉันจะไม่เขียนแล้วก็คือจบเลยนะครับ เมื่อกี้คือกะเพราถาดนะครับ
ฮะกระเป๋าอะไร
กะเพราถาดรู้จักกะเพราถาดไหมครับ
ไม่รู้จักเหรอรู้จักแค่กระเป๋ากระเป๋า
กะเพราคืออะไร
กระเป๋า
กระเป๋าถ่านนี่น่าจะเป็นใส่ถาดแบบ
ใส่ถาดใหญ่
อ่า
ๆ เป็นกะเพราแบบจานใหญ่ๆ ใส่ถาดมาเลยแบบนี้นะครับใครอยากกินลองสั่งใน
อ๋อ
Grab ของเราได้นะครับ
แกฟูด
เมื่อกี้ทำไปได้สองคำอย่างสวยงาม
ครับ
คำแรกคือ ขนมจีนน้ำยาได้ไปหนึ่งคำอีกคำหนึ่งที่ได้ใช้เวลานานมากเลยนะครับคำตอบที่ชื่นชอบที่สุดของล็อตนี้คือ ข้าวหมูกินรีนะครับ อันนี้คือจากใจเลยจากใจเลยคือชื่นชอบมากๆกับข้าวหมูกินรีนะครับ เอาล่ะ ได้ไป 2คำ2คะแนนดังนั้น เจมีไนน์ชนะจ้า
อุ้ยบทลงโทษ
เจมีไนน์เรื่องคือ
ครับ
เขาจะต้องถูกลงโทษ
ถูกต้อง
คุณจะยอมให้เขาโดนลงโทษคนเดียว หรือคุณจะรู้สึกว่าปกป้องโดนด้วยกันอย่างนี้
อ่า
มันอยู่ที่ทุกคุณแล้ว
อ๋อ
หรือคุณจะมีน้ำใจหรือไม่มีน้ำใจคำถามง่าย
เออคือคืออย่างนี้มันอยู่ที่ว่าคุณจะสะใจคนเดียว หรือคุณจะรู้สึกว่า เอองั้นเรารับผิดร่วมกันดีกว่าอย่างเงี้ย
ๆอ่าใช่
มันมันอยู่ตรงนี้เลย
โอ้ยเดาไม่ยาก
มันอยู่ที่ใจคุณเลย
ไม่มีน้ำใจครับ
กลับบ้านแล้วผมกลับบ้านแล้ว
เอ้ยผมขอผมขอดูขอดูบทลงโทษก่อนได้ไหม
เฮ้ยอย่าเพิ่งกลับบ้านสิ บทลงโทษก็คือ
ว่าเออมันหนักมันหนักหรือเปล่า
มันจะมีการให้ใส่หมวกเบอร์เกอร์แบบนี
อุ้ยน่ารักน่ารัก้โธ่
น่ารักน่ารักแล้วก็ทำท่าเต้นนิดๆหน่อยๆให้มันดูเป็นเบอร์เกอร์
อ่า
อ่า แค่นี้เอง
แต่ถ้าเกิดเขาทำคนเดียวอะพี่พูดตรงๆไม่แป๊บนึงแป๊บนึงพี่พูดตรงๆ
อ่ะอ่ะผมทำก็ได้อ่ะ
ภาพที่พี่คิดไว้อะ
อ่ะ
มันจะไม่ moment เข้าใจปะมันจะน่ารักถ้าทำคู่กันเข้าใจปะ
อ๋อ โอเค
เจมีไนน์ทำเพื่อพี่ได้ไหม
ไม่ได้ หยอกหยอกทำได้สิทำได้ทำได้
โทษนะ
ผมมีน้ำใจจะตาย
โทษนะ ฉันชักแม่น้ำทั้งห้าแล้วเกย เดี๋ยวจะพาเธอไปกินข้าวหมูกินนารีเดี๋ยวเถอะอาเชิญจ้ะทำด้วยกันเนาะ
อ่าทำได้ทำได้ครับมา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 
ทำด้วยกันเนาะ อยากดูทำด้วยกันไหม อยาก โอเค อ่ะเชิญจ้า
เชิญจ้า
อุ้ยน่ารัก น่ารัก น่ารัก
เมื่อกี้เราเมื่อกี้เราเห็นพี่พี่
อ๋อ
PROXIE กับพี่พี่ 4EVE เต้นไป่แล้ว
ใช ถูก
เรายอมไม่ได้เราต้องมาแก้ตัวตรงนี้
เอาเลย ดนตรีมาจ้ะ
เราเราไปสู้กับใครไม่สู้โถ่เอ้ย
ไป
โอ้โหเพลงมาซะมันเลย
เต้นเลยเต้นเลยฮู้ฮู้เดไป เอาอีก
เขินอะเขินอะ
อีกนิดนึง อีกนิดนึง เออ เอออ่ะเต้นคู่กันหน่อย เออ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 พอไหมครับ พอใจไหม พอยัง
ยังไม่พอ
พอยัง
อ่ะยังไม่พอ
พอยัง
มา
อีกนิดนึง อีกนิดนึง ไป
อ่ะยังไม่พอ
ยังไม่พอ
ไปซ้ายซ้าย
ไป เออ เออ ดีดี
เฮ้ย เฮ้ยเอาปามปามปาม
โทษนะ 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 ฉันว่าอันเนี้ยไม่ได้ลงโทษแล้ว คือสนุกกันเอง